80 ถึง 100 กิโล
ทั้งหมดที่เราเห็นนี่มิกลงไปกี่ต้นคะ
อ่า เป็นต้นนะเดี๋ยว <laughs> สัปดาห์หนึ่งประมาณ
เท่าที่กะประมาณได้
8,000 ต้นอะไรประมาณนี้
ได้ส่งจริงๆใน 8,000 เนี่ยมันไปรอดเหลือสักเท่าไหร่โดยประสบการณ์ของเรา
ก็
ครึ่งหนึ่งไหม
จริงๆก็คือถ้าทำอินทรีย์นะคิดว่าสำเร็จแล้วคือ50ถ้าได้50%นี่คือเจ๋งละสุดยอดละ ที่คำนวณจาก100พอมันรอดปุ๊บก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 70% พอ 70% มาที่จะได้เก็บเกี่ยวคัดตัดแต่งอีกก็ทอนลงมาก็อยู่ที่ 50%นี่คือสุดยอดละอย่างเงี้ย
สุดยอดละพอใจมากละ
พอใจแล้วอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วที่เหลือมันไปไหนอะครับ
มีต้นที่ตายบ้างแมลงรุมบ้างไอ้ต้นที่รอดอะ 70% อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็พอถึงจะเก็บเกี่ยวต้นที่มันสมบูรณ์หรือมันสามารถที่ส่งได้ก็คือก็ทอนลงไปอีกนะครับก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ จากเต็มพื้นที่ก็คือที่ 50%
แล้วถ้าแบบว่าคนทำเคมีนี่ก็เหมือนกับว่าเขาก็จะ
รับไม่ได้เลยครับขาดทุนอย่างเงี้ยครับ
เออ เออแล้วทำไมถึงยังทำอินทรีย์อยู่อะคะ
ก็มันความสบายใจของเราในการทำงานคือเราสามารถที่จะ หยิบจับอะไรหรือ จะเอาไปกินก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยผมนึกถึงตัวเองก่อนที่ว่า <laughs> เราปลูกแล้วต้องได้กินก่อนเราได้ชิมก่อนแล้วเราจะได้ present ได้ว่ามันเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แล้วเราก็จะได้บอกได้เต็มเต็มอย่างภาคภูมิใจว่าเนี่ยเราทำจริงๆนะตั้งใจจริงๆนะอย่างเงี้ยครับ
เอา เออ แล้วถ้าอยากบอกตอนนี้เนี่ยอยากบอกว่าบรอกโคลีแปลงนี้กับว่ากะหล่ำปีตอนแปลงนี้เป็นยังไงคะของปีนี้
ปีนี้ก็เราก็ตั้งใจทำเต็มที่ดูแลละเอียดขึ้น ก็เพื่อจะให้ได้มีผลผลิตที่มันสมบูรณ์เพราะว่าความสมบูรณ์มันก็จะมาด้วยของความ รูปลักษณ์นะแล้วก็เรื่องของรสชาตินี่ครับก็จะให้มันรสชาติที่มันได้ดีที่สุด แล้วก็ปลูกในช่วงเวลาที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยของฤดูนะครับ
อร่อยที่สุดไหมตอนเนี้ย
ก็ถ้าเข้าข้างตัวเองก็ของตัวเองก็อร่อยครับ <laughs> เนี่ยครับ อันนี้คือมันโดนแมลงรุม
อ่า
มันก็จะเวลาเราไปคัดมันก็ต้องออกหลายใบพอไปออกมันจะเหลือแต่ข้างในมันก็จะ
อืมอย่างนี้ก็คือ
ไม่ค่อยได้ส่งไม่ได้ใช่
ส่งไม่ได้แล้ว ส่งไปไม่ได้แล้วต้องก็เราทำไงทิ้งใช่ไหมคะ
อย่างก็เอาไปกินไม่งั้นก็แจกคนงาน
อืม
แจกชาวบ้านอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็มันก็ไปขายได้
อ่า
บางทีมันก็ไปขายได้เพราะว่า แถวที่บ้านเขาก็รับได้หมดเพราะว่าเขาทำมาจากแปลงเราแล้วเขามั่นใจว่าไม่ได้ใช้สารเคมีอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ขายดีนะ
ก็ขายดีครับ <laughs> แต่ส่วนใหญ่เราก็ต้องล็อกให้กับ
<laughs>
Lemon Farm ไว้ก่อน ของเริ่มต้นแล้ว แล้วก็แต่งเบื้องต้นประมาณนี้
อืม
ก็ประมาณนี้
ค่ะ
เพราะว่าแล้วก็เผื่อใบรองช้ำไปหน่อย
ค่ะ
มันก็จะมีใบรองช้ำที่มันเป็นแผลแล้วก็
คือ
เผื่อไว้
คือจากทั้งต้นเนี่ยก็จะต้องทำเป็นแบบนี้ใช่ไหมถึงจะเรียกว่า
ใช่
ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปส่งได้
ใช่
ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวตา
ค่ะอุ๊ยมันมีรากด้วยนะปูม
ใช่ครับ
ค่ะไหนลองดูซิเป็นยังไง
ขอดมหน่อยนะครับ อืมกลิ่น Organic มากเลยครับ
ได้ไม่มีกลิ่นเคมี
ใช่ ไม่มีกลิ่นเคมี
กลิ่นมันเป็นยังไงอ่ะอธิบายซิ
มันมีความ มันมีกลิ่นของดินอยู่ในนั้นแล้วมันก็ คือสูตรแล้วมันก็ไม่แสบจมูกอ่ะมันมีกลิ่นที่เหมือนจะหอมแต่ว่า มันไม่ใช่กลิ่นที่เหม็นอะแล้วอ่ะบอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันหอมหรือเหม็นแต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่ดมแล้วมันก็สบายใจอะครับ
ค่ะ
ใช่
อืม
ต้องชิมครับ มาถึงแปลงอินทรีย์แล้วต้องชิม ก็คือเคมีเราจะรู้ว่ามันเป็นเคมีหรือไม่เคมีเราจะ ตรวจสอบสดๆในแปลงนะครับ ก็ ชิมเลย หวานโอ้ยเย็นเจี๊ยบ
อืม